I've been hiding for so long. These feelings, they're not gone. Can I tell anyone? Afraid of what they'll say, so I push them away.
อันยังวันนี้ค่ะทุกคนนะคะเราจะมาทำ vlog หนึ่งวันอีกแล้วค่ะ ไม่ได้ทำนานมากเลยนะคะ วันนี้เราจะมาทำ vlog หนึ่งวันนะคะไปโรงเรียนนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะก็6:30แล้วเราก็จะต้อง รีดชุดก่อนนะช่วยชุดนักเรียนก่อนนะคะทุกคน แต่ก็ขออนุญาตมัดผมก่อน ไปกันค่ะไปรีดชุดกัน แล้วก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะทุกคนตอนนี้นะคะแล้วก็ขอเริ่มไปแต่งตัวก่อนนะคะทุกคนตอนนี้มันสายแล้วค่ะเกือบ8 โมงแล้วค่ะตอนนี้ โอ้ my god คนนี้ไปแต่งตัวก่อนนะคะตอนนี้ก็มองหน้าเราให้หน้าเราชุ่มชื้นนะคะทุกคน เจอกันค่ะตอนแต่งตัวเสร็จนะคะทุกคน ทุกคนก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็จะไปโรงเรียนกันเลยค่ะทุกคนตอนนี้สายมากเลยค่ะ8:35แล้วตอนนี้เราก็ ต้องรีบไปโรงเรียนแล้วค่ะไปกันนะคะเจอกันค่ะที่โรงเรียน อุ้ยอย่าตีหนูนะคะค่ะเสร็จแล้ว ดูนะคะดูดู เอามาดูกันค่ะลูก
เอาอันนี้แนวต่อ
ให้เปิดเบอร์ที่ล่ะปีไหนปี65แผ่น เออ มันมีอันนี้อยู่แล้วไง เขาก็มีอันนี้เขาก็แค่อันนี้ว่ะ
แล้วค่อยเขียนทีหลัง
เออ
งง
วันนี้กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ
โอ้ยอันนี้ถ่าย vlog เหรอคะ
ใช่ แม่ค่ะเขาต้องเอาก่อนค่ะเนาะ เป็นก๋วยจั๊บค่ะใส่ไข่เนาะ
กี่ถ้วยคะ
ถ้วยเดียวค่ะ เดี๋ยวว่า สวัสดีค่ะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว นอนเล่นกัน คือภาษาไทยกันค่ะทุกคน เดี๋ยวไปชาแปลก่อนนะคะทุกคนไม่ใช่ ติวเสร็จแล้วค่ะต่อไปจะแต่งตัวกันนะคะทุกคน วันนี้บ่าย 2 ต่อไปนะคะ สบายว่า
เมียเอมี่เองค่ะ
ไม่ใช่
นี่คือผัวหนู
แรงมากค่ะ ดูเตารีดาดเราทุกคนเนี่ย เมื่อเช้า แซ่บมาก เหลืองอ่อนที่ไปตัดกับสีขาว เห็ดดอกแล้วดอกดอก ถามเห็ดดอกใส่
ก็จะเป็น
หลาม บ่มีน การมันอีกแบบเดียวอันนึง อันนี้ เราก็มาถึงแล้วนะคะ ทุกคนถึงบ้านแล้วนะคะเราก็จะไป ตลาดกับน้องนะคะ ทุกคนน้องไอด้วยค่ะงั้นเราขอเดี๋ยวไปเก็บเสื้อผ้ากลับเข้าตู้ก่อนนะคะทุกคนเจอกันค่ะ เจอกันค่ะ เดี๋ยวไปใส่ตู้เสื้อผ้ากันค่ะ
ไปแล้วบ่
หันแล้วโอ๊ยมุดกาพี่ฟัว มุดกาเนาะ
เบไปไหนจ๊ะ
ไปตลาดค่ะ
ไปไหน
ไปตลาดค่ะ
ไม่ไปนะไม่มีโบบูด้วย
ไปหายที่ดงหุ่นป้าผ้ามา ได้น้อย
ยังล่ะ อันหยัง
ถามโอนที่น่ะเงินลอยเดี๋ยวสิไปเอาหยังเธอเติมน้ำมัน
บ้ายังไงมา
ลุกขึ้นเลย
อยากกินยังกับไม่เสือเด้อ
ลุกขึ้น
เสือค่ะ
10 บาทจ้ะ
ให้ทุกคนแล้วก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ เราได้โกโก้มาค่ะ แล้วก็ น้ำจูฮูไม่ได้ใส่น้ำตาลแล้วก็ไม่ใส่อะไรเลยนะคะ ก็เป็นแบบศูนย์ค่ะ นอกจากคุณแม่ให้เรากินน้ำเต้าหู้แบบไม่ใส่อะไร feel เหมือนนมจืดอะเออ feel ประมาณนั้นแต่อันนี้มันจะเป็นถั่วเหลืองไง แล้วก็กินแบบ feel ถั่วเหลืองอะไรแบบนี้ไง ได้โปรตีนค่ะ ซึ่งไม่หนูก็ไม่รู้ แล้วก็ได้เฟรนช์ฟรายค่ะทุกคน อร่อยมากมายเลยนะคะ มันเป็นรสชีสนะ มันก็เลยไม่อร่อยนัก คลิปเราขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนเราขอยังไปกินก่อนแล้วก็ช่วงประมาณเวลา5:30นะคะ เราจะไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวกินข้าวแล้วก็นอนเลยค่ะ จบจบ เรามีเพียงคลิปเท่านี้นะคะ ทุกคนไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย